มาลองใช้แป้งกันนะคะ แป้งอันนี้ สิบสอง เหรียญ กล่องนี้ สามสิบห้า เหรียญ อายุเยอะแล้ว ลองน้ำหมากนะคะ ก็เลยอยากได้ลองของใหม่ ก็ไปได้แป้งนี้มา เขาบอกว่า ปัด ให้ได้อย่างน้อย สองถึงสาม วินาที ทุกวัน วันนี้ปาดไปแล้วนะคะ สามรอบ อันนี้รอบที่สาม ก็ดีนะคุณเพลินดี เพราะว่ามันจะช่วยระบายในเรื่องของต่อมน้ำเหลืองด้วย เพื่อนๆล่ะคะ ดูแลผิวกันยังไง อืม ชอบเนี่ยให้มันอยู่อย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวจะมาเมาให้ฟังนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ brush นะคะ lymphatics จะใช้ดีไหม เดี๋ยวว่าจะไปลองใช้กับลุง เห็นไหม มีความแตกต่าง ที่ชอบคือไม่ต้องใช้ออยล์นะคะ ก็คือคุณกวาดหน้าคุณเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ต้องไม่มีเครื่องสำอางนะคะ นี่คือปนุษหน้าสด ทาลิปสติกอย่างเดียว เพลินดีค่ะ เนี่ยการไล่น้ำเหลืองนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาอธิบายสรรพคุณอีกทีหนึ่ง ช่วงที่คนเป็นไซนัสเนี่ย ช่วงเนี้ย แล้วก็ตาบวมๆ มีถุงใต้ตา ก็บอกว่าให้ทำตอนเช้า แล้วดีที่สุด คุณเคยทำการระบายของน้ำเหลืองออกไหมล่ะคะ โดยการใช้แปรงแห้งปัดตามตัวนะคะ ก็เลยการระบายท็อกซินในร่างกายออกอย่างหนึ่ง ตอนนี้มีพิพิธภัณฑ์ ไม่ใช่พิพิธภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ก็คือแปรง แล้วเดี๋ยวป้านุชจะมาเมาให้ฟัง Nuchy Storytelling ไทยแคนาดา หน้ากระชับ นี่ ที่ชอบคือเนี่ยตรงโหนกตาเนี่ย ตรงนี้ก็มี